บันเทิงรายวันสวัสดีครับ จับหนูเลยค่ะคุณตำรวจ กรี๊ดตำรวจหนุ่มหล่อทะลุเครื่องแบบ หน้าตาคุ้นๆพระเอกลูกครึ่ง มาริโอ้ เมาเร่อ ซุปตาร์หนุ่มผู้ไม่มียุคมืดเข้ามาโลดแล่นอยู่ในวงการตั้งแต่เด็กฝากผลงานการแสดงปังๆไว้หลายเรื่องทั้งละครทั้งภาพยนตร์และทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นตัวท็อปๆเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงไทยที่มีงานเข้าตลอดปีล่าสุดมาริโอ้ได้อวดลุคหล่อๆ หนุ่มในเครื่องแบบส่งตรงจากฮ่องกง ซึ่งเป็นภาพส่วนหนึ่งจากโปรเจกต์งาน พร้อมระบุแคปชั่นว่า มีเหตุอะไรที่หม่งก๊กเรียกผมได้ตลอด ภายในเวลาไม่กี่นาทีก็มีเพื่อนดาราและบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ไอจีแทบแตก ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ